ขอแนะนำนักธุรกิจรุ่นใหม่ นรสิงห์สิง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 
สวัสดีครับ
นิ่มนวลมาก
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอ ที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนตอนนี้ดีขึ้น พ่อนำเสนอเข้าไป
เครื่องประดับสีทองถ้าเป็นทองจริงบาทละ 20,000 แต่ถ้าเป็นทองนี่บาทละ200ลูก
ครับ
กอมให้อยู่หมัด
ได้เลยพ่อ
โป๊ะ โป๊ะ
อะไรกันเนี้ยพ่อลูกคู่เนี้ยอะไรอีก
ไม่ทันสมัยสิเขาเรียกว่าโฆษณายุคใหม่แนวนี้เรียกว่าราม โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะเป็นไงเต้นน่ารักเลยโป๊ะโถไอสัตว์ไม่น่าผูกไทยโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
ก่อนนี้ผมเป็นนักเลงผมมันห้าวเป้งเตะต่อยเก่งกว่าใครมีเรื่องก็ขอให้บอกเรื่องหมัดเข่าศอกยังต้องยกนิ้วให้ตอนนี้ผมอยากกับตัวไอ้เรื่องชั่วๆแม่ผมโยนทิ้งไปเปลี่ยนใจมาขายเครื่องประดับเชิญดูสิครับลองหยิบดูได้ตุ้มหูแหวนสร้อยกำไลใส่แล้วใช้ไรลองไหมเอาไหมใส่แล้วผู้คนตะลึงคุณตายยังทึ่งทำว่าซื้อจากไหนใส่แล้วผู้คนอิจฉาลองเรียกปาขาคุณย่าลองไหม ถุยอะไรนักหนาวะ
บ้าหรือเปล่า ป้าเขานั่งนิ่งๆไม่ได้โวยวายอะไรเลย
โอ้
แหม ถุยคมซะด้วยเข้าบีดทุกถุยเลยนะ นี่กินหมากตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เสือ
อ้าว
เอ้ยพอ